ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีแล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ลุงต้องร้องเพลง Merry Christmas นะคะวันนี้
Merry Christmas ใช่ไหมอืม
ไปที่ไหนก็จะได้ยินค่ะลุงเขาก็จะเปิดเพลง
ใช่ Jingle Bell นะสมัยลุงก็
Jingle Bell เนาะ
ลุงสมัยลุงเรียกชอบเรียกว่าเฮ้ยเพลง Jingle Bell เพลง Jingle Bell อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือเด็กๆเขาก็จะร้อง Jingle Bell แต่ว่าตาม
อืม
อะไรอ่ะที่ชุมชนห้างสรรพสินค้าเขาก็จะเปิดเพลง
เออ
Merry Christmas แล้วก็
ครับ
ต้องได้ถ่ายรูปอ่ะลุงเพราะว่าตามห้างใหญ่ๆต้นใหญ่มากเนาะต้นคริสต์มาสได้เวลาแบบ
ใช่
ต้องไปถ่ายรูปแล้วสีเขียวสีขาว เดี๋ยวนี้ขนาดต้นคริสต์มาสมันยังเปลี่ยนไปเลยลุงยังมีหลายสีเลยค่ะ
อืม <laughs> ใช่มีแล้วเป็นต้นสูงสูงจะเกินตึกอ่ะบางทีอ่ะนะครับแล้วก็โอ้โหสูงมากแล้วคนก็ เป็นมันเป็นจุดสนใจให้คนออกจากบ้านเพื่อที่จะมาดูแล้วก็
ดูไฟ
มาซื้อของดูไฟนะครับมันก็มีความสุขดีครับ
คือเรียกว่าเขาดาวเลยแหละลุงเนี่ย25 ธันวาคมเนี่ยคือช่วงของ
ครับ
เทศกาล เขาดาวเนาะลุงที่เราจะแบบว่าอุ๊ยจะปีใหม่แล้วลุงอีกกี่วันอีกกี่วันเราจะ
คริสต์มาส เห็นไหม
<laughs> อีกกี่วันเราจะปีใหม่ละทำงานอีกไม่กี่วัน
อีก 7วันต่อมา ปีใหม่อีกแล้ว
คนนี้ช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะว่างแล้วไงลุงหมายถึงว่าเขาดาวละ จะปีใหม่ละปิดงานละหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาพูดส่งท้ายในช่วงของ
เออเริ่ม ครับ
Merry Christmas แบบนี้ว่ามันมีนิสัยอะไรบ้างคุณผู้ฟัง ที่ปีเนี้ยทำมาทั้งปีเลย ทำมาทั้งปีเลยนะโฟกัสตัวเองนะคะ
อืม
<laughs> อย่าไปโฟกัสคนอื่นนะคะ
เรื่องของตัวเอง
โฟกัสตัวเองว่าเราทำมาตลอดเลยแต่ถ้าปีหน้าเราอยากดีกว่านี้ลุงอยากจะแซงหน้า
อืม
ลุงทีจะบอกว่ามันมีอยู่ที่มีคติประจำใจหนึ่งอย่างนะคะคือ
อืม
คือที่เคยทำงานแบบเอกชนเนาะลุงแล้วนักธุรกิจอะค่ะเขามาพูดที่เป็นเจ้าของกิจการเขาบอกว่าถ้าคุณอยาก ทำเท่าเดิม ทำงานเท่าเดิมเหนื่อยเท่าเดิมทำเท่าคนอื่นแล้วอยากประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นรู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ยาก ใช่
เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จแล้วสตาร์ทพร้อมกับคนอื่นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นเราต้องเจ็บให้มากกว่าคนอื่นเราต้องขยันมากกว่าคนอื่นเราต้องอดทนมากกว่าคนอื่น
อืม ครับ อืม
เราต้องทำทุกอย่างหนักกว่าคนอื่น นะคะเราถึงจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมาพูดให้คุณผู้ฟังฟังว่า
ครับ
ถ้าอยากจะแซงหน้าคนอื่นในเรื่องของความประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะลุงเนาะนิสัยเรานี่แหละที่ทำทุกวันเนี่ย
ก็ดีครับ
มันเริ่มต้นจากการทำอะไรได้บ้างเนาะ
เราก็ถือว่าเป็นการ ใช่เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานเปลี่ยนอุปนิสัยอะไรไปพอปีใหม่ปุ๊บเราก็สตาร์ทเลยนะครับเราก็พูดอย่างนี้ทุกปีแหละเนาะอยากให้คุณเริ่มสตาร์ทไอ้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นใหม่ในชีวิตแล้วก็ดำเนินไปเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นน่ะคุณผู้ฟังมันต้องมองแบบเขาเรียกอะไรอะมองแบบใจเป็นธรรมเนาะ มองอย่างใจเป็นธรรมหมายความว่า
ครับ
เอ้ยไอ้นิสัยที่เราทำทุกวันเนี่ย มันแย่จริงนะลุงไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาก็ทำกันเราก็ปกติอย่างเงี้ยตายแล้วลุง
<chuckles>
จะไปพัฒนายังไงดีเนี่ย โอ้
<chuckles>
มันต้องมองอย่างใจเป็นธรรมนะคะอันดับแรกลุงคำถาม
เออคืออย่าอวยตัวเองอย่าอวยตัวเองจนเกินไปขนาดทำไม่ดีก็เอาน่าดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ใช่นะครับหรือว่าใครเข้ามา วิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าอะไรเราหน่อยนึงแล้วเราก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทีเดียวเลยอันนี้ก็ ต้องใจเป็นธรรมอย่างที่น้องทีว่าเพื่อให้เราเนี่ยได้พัฒนาขึ้นครับ
ลุงนิสัยจะพูดว่าอะไรดีอะนิสัยที่เราควรทำ ลุงต้องบอกก่อนว่าลุงนิสัยลุงเป็นยังไงคะต้องถามลุงก่อน
อือฮึ
ลุงพื้นฐานลุงนิสัยเป็นยังไงคะ
ลุง ภาพรวมก็คือเป็นคนที่ ทำอะไรถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็ทำจริงๆนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีบ้างใช่มีความตั้งใจแต่ก็มีบ้างที่
มุ่งมั่นตั้งใจ
ระหว่างทางก็มีทะเลถลายไปบ้างแต่แล้วในสุดก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าตรงนี้ต้องเสร็จ นะครับอย่างเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็วางแพลนเอาไว้ตอนกลางคืนนะ ก่อนนอนก็นึกเล่นๆนะว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้างเนี่ย นะแล้วถ้าเราทำได้ตามที่เราต้องการเนี่ยเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอันนี้คือนิสัยส่วนตัวของลุงเลย
คือทีก็ ก็ขี้เกียจอะลุงอันนี้ก็แย่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นไงคะแต่ก็เหมือนลุงนะคือ
อืม
ขี้เกียจวันเนี้ย หอบงานไปอ่านนะลุงหอบไปก่อนหอบไปก่อนหอบไปทำก่อน
มี
คือพอหอบไปเสร็จอะทีเอาตั้งให้เด่นๆเลยนะลุง ทีรู้สึกว่าไม่ว่า
เออเออ
<laughs> ที่ขี้เกียจได้ไม่อยากทำแต่ทีก็จะหันไปมองมันบ่อยๆตอนสุดท้ายอะค่ะมันทำให้เราต้องทำแหละอุตส่าห์หิ้วมาแล้วลุง
เออ เออ ต้องทำ
พรุ่งนี้มันต้อง <laughs> อันนี้มันเป็นการแบบว่าบังคับตัวเอง ต้องเอาออกมาวางเอาออกมาให้เห็นเด่นๆ
ใช่
ไอ้นิสัยขี้เกียจของทีจะแก้ด้วยวิธีเนี้ยค่ะตะกร้าผ้าเหมือนกันเอามาวางเลยเด่นๆ
เอออัน เออเออ <chuckles> อันนี้ก็ดี
มองบ่อยๆเดี๋ยวต้องลุกไปซักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ดีเพราะว่าลุงเคยมีตอนเรียนเนาะตอนที่ลุงเรียนจิตวิทยาอาจารย์เคยถามคำถามว่า เออความพร้อมแปลว่าอะไร เขาก็ตอบเชิงวิชาการหมดลุงตอบอาจารย์ว่าความพร้อมคือสภาวะที่จวนตัวครับอาจารย์
อืม
อาจารย์หัวเราะใหญ่เลยแล้วบอกใช่หรือว่าเพราะถ้าไม่จวนตัวบางทีเราก็ไม่ทำเนอะอย่างที่น้องทีตั้งงานเอาไว้เนี่ยแล้วก็หันไปดูมันบ่อยๆเนี่ยมันแปลว่าถ้าจวนตัวแล้วเราก็ลุยกับมันถูกป่ะ
แล้ว
<chuckles>
แต่ก็ อย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะเหนื่อยกว่าปกตินะลุงจากที่เรามี
ใช่
ระยะ <laughs> ในการทำพอจวนตัวจะเป็นยังไงคะลุง
ใช่
จวนตัวนี่เรียกว่าฉุกละหุกก็เรียกว่าเหนื่อยอ่ะ
แล้วแต่
แต่ก็เสร็จ
ทำไงก็ได้คือเราวางแผนไว้แล้วไงอันนั้นเล่นเกมอีกสักแค่นี้นะดูหนังอีกหน่อยอ่ะนอนอีกนิดเดี๋ยวพอถึงเวลาเฮ้ยต้องทำไฟลนก้นเนี่ยเอาแต่ในที่สุดก็เสร็จอ่ะเสร็จในวันนั้นหรือเสร็จในจังหวะที่เราบอกกับชีวิตเราว่าต้องทำให้เสร็จอ่ะนะครับ
คือแต่ละคนน่ะ ถ้าเรามองอย่างใจเป็นธรรมอะค่ะไอ้นิสัยที่มันเป็นเรื่องปกติอย่างเช่น ขี้เกียจอะไรอีกอะลุงพูดไม่เพราะ
อืม อืม
ไม่มีความอดทน
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยลุงมันเขาเรียกอะไรมันเป็นนิสัยพื้นฐานแต่มันสามารถปรับแก้ได้ใช่ไหมคะลุง
ได้ครับได้ครับอย่างลุงเนี่ย เวลาพูดกับนักศึกษาเนี่ยลุงก็พูดไม่เพราะ นะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ค่อยเหมาะอ่ะนะครับแต่ว่า บางทีเราก็รู้สึกว่าอันนี้คือความสนิทสนมหรือเปล่าเราอาจจะคิดไปเองแต่พอกับแต่ถ้าเกิดกับผู้หญิงเราก็คงไม่พูดองเฮ้ยว้าเว้ยมึงกูนะครับเพราะว่ามันต้องอยู่ที่สถานการณ์ด้วยแล้วก็คนที่เราใกล้ชิดว่าสนิทสนมมากน้อยแค่ไหน
แต่บางทีอ่ะ เราจะต้องบอกยังไงดีอะในแต่ละวันน่ะว่า เรากลับไปเนี่ยวันนี้ลุงพูดไม่เพราะกับเด็กลุงกลับไปคิดบ้างไหมคะ ว่าก็พูดเป็นปกติแล้วถึงจะปรับในวันรุ่งขึ้นไหมลุง
หืม มีครับมีครับอย่างเช่นบางทีเฮ้ย วันนี้เราพูดกับมัน เยอะไปหรือเปล่าวะ มันแรงไปไหมวะ นะครับพอวันรุ่งขึ้นลุงก็ปรับนะแล้วก็พูดให้ซอฟลงไปบางทีเด็กก็รู้สึกเลยก็บอกว่า ลุงไม่เหมือนเดิมอ่ะบอกเอายังไงเหรอเอ้ยลุงเคยพูด กระโชกโฮกฮากกว่านี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บอกว่า
บางทีมันต้องกลับไปทบทวนวันต่อวันนะคะอย่าง
ฝึกบ้าง ใช่ครับ
นิสัยอย่างทีอ่ะที่จะเป็นตอนหลังก็คือทีจะพูดเยอะแล้วก็ดุลุง ที่รู้สึกว่าวันนี้ที่พูดเยอะไป
อืม
ที่ไม่ควรพูดเยอะพรุ่งนี้ทีก็จะเงียบแล้ว
อืม
แต่บางเรื่องเรารู้สึกว่า
เห็นไหม
เฮ้ยโมเมนต์เนี้ยมันแบบด้วยการปะฉาดาเราไม่จำเป็นต้อง พูดแบบ
ต้องลุยก็ได้เออ
เสียงดัง ต้องลุยขนาดนี้มันมีวิธีที่จะ
เออ
soft กว่านี้ถามว่ามันก็ทะลุนิสัยตัวเองไปได้เนาะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราเคยเป็นแต่นั่นหมายความว่าถ้าเราไปทบทวนตัวเองเลยนะลุงเนาะวันต่อวันเนี่ย
ใช่
มันจะดียังไงคะลุง
มันก็ทำให้เรา
นิสัยแย่ๆ
รู้คืออย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่สะสมให้ความไม่ดีของเราอ่ะแล้วเราได้เคลียร์ความไม่ดีของเราในแต่ละวันว่าวันนี้เราไม่ทำตรงนี้ดีกว่าไหมแล้วเราก็เอากลับมาคิดแล้วเราปรับพอปรับปุ๊บไอ้ความไม่ดีถ้าเราไม่ทำเพิ่ม สมมติว่าไม่ดีมีอยู่8ข้อวันนี้เราลดไปได้1ก็เหลือ7ถ้าเราไม่ทำเพิ่มมันก็เหลือ7วันต่อไปเหลือเดือนต่อไปอาจจะเหลือ6เหลือ5มันก็ดีกับตัวเองทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะคือ นิสัยดีไม่ดีเนี่ยอันนี้เรา นิสัยดีไม่ดีเรารู้เนาะถ้าใจเราเป็นธรรม ยิ่งถ้ามีคนมาบอกเราด้วยอะลุง
อืม
เฮ้ย เธอพูดจาไม่ดีเลยนะ ไม่มีวุฒิภาวะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืม
พูดคำหยาบแล้วแบบพูดแบบอะไรอะเขาเรียกอะไรไม่รักษาน้ำใจคนอะ อ่ะเป็นไงลุงวัยรุ่นสมัยนี้
อืม นะ
สวนจ้าลุงสวนจ้าแล้วยังไงคะ <laughs> ยิ่งถ้าคนอื่นมาบอกอ่ะยิ่งถ้าคนอื่นมาบอกอ่ะนิสัยในแต่ละวันของเราอ่ะหรือคนอื่นเขามี
<laughs> เออ
แสดงท่าทางลุงบางทีเราต้องดูให้ออกนะอย่างเช่น เราพูดเสร็จเราอัดเขาพูดเสร็จเขาพูดไม่ดีกลับมาเนี่ยถามตัวเองก่อน
อืม ใช่
ว่าเราพูดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเขาก่อนหรือเปล่านะลุงเนาะ
คือเข้าใจนะครับบางทีวัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่นี่ก็จะ ก็แรงในระดับของเขาอย่างเช่นพอเราอาจจะไปตำหนิอะไรเขาเสร็จเขาอาจจะพูดบอกว่าอาจจะพูดกลับมาเบาๆไม่ได้แรงอะไรบอกว่า มีสิทธิ์ค่ะ ไม่รู้จะไปยังไงเลยนะเราบางทีอ่ะ
บางทีอะค่ะถ้าจะพูดอะไรกับใครอะต้องดูธรรมชาติของเขาด้วยนะคะลุง คือ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเบรกต่อไปอะเราจะมาต่อกันว่าเอ๊ะไอ้นิสัยที่ทำทุกวันน่ะแล้วจะทำให้เราแซงหน้าคนอื่นได้อะมันมีนิสัยอะไรบ้างค่ะพักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงนิสัยที่ทำทุกวันแล้วจะแซงหน้าคนอื่นได้เกือบ 100% ลุง 90% ดีไหมลุง
อืม
ถ้าเราทำทุกวัน
อ่า ได้ได้นะครับ
ทำยังไงได้บ้าง อันดับแรกอะไปทำงานอย่าง
อันดับแรกถ้าทำงานนะลุงมองว่าเหมือนกันคือจัดลำดับความสำคัญของงานเนาะซึ่งคนทำงานควรจะมีตรงนี้จริงๆถ้าบอกว่าคุณไม่มีเนี่ยประเด็นของมันก็คือมันจะสเปะสปา แล้วก็ จะเป็นดินพอกหางหมูเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่ถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญของงานว่าวันนี้จะทำอะไรสัปดาห์นี้จะทำอะไรหรือ ลึกไปกว่านั้นคือเดือนนี้จะทำอะไร นะครับเราจะรู้เลยว่าเรามีเป้าหมายยังไงบ้างนะครับสำหรับการทำงาน
คือถ้าอะไรก่อนหลังอะค่ะถ้าไม่ได้จัดลำดับอะลุงโอ้ยุ่งยุ่งยุ่งทั้งวันเลยลุง
ยุบ <laughs>
แล้วพอยุ่งมันเป็นยังไงคะมันก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตนะลุงเนาะอันดับแรกมันจะเครียดมันจะไม่ยิ้ม
อืม
ไม่มีใครแบบใครก็ไม่ได้อยากพูดอะไรด้วยหรือบางทีเขาพูดดีๆมาลุงเป็นไงทีก็เป็นนะคะ
ก็หงุดหงิดหงุดหงิดใส่
มันผิดหูอะทั้งที่เขาก็พูดเหมือนทุกครั้ง
ใช่ใช่ มันทำให้คนรอบข้างเข้าไม่ติดยิ่งถ้าบอกว่าเราเป็นหัวหน้างานเขาด้วยหรือว่าเป็นพี่เขาด้วยเขาก็อาจจะเฮ้ยวันนี้ ไม่คุยกับพี่ทีดีกว่าเว้ยวันนี้พี่ทีเป็นอะไรวะเขาอาจจะเอาไปนินทาเอาไปพูดกันโดยที่เราก็ยังหงุดหงิดอยู่อะไรนะครับไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับ
การจัดลำดับความสำคัญเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตแบบไม่วุ่นวายได้นะคะอะไรสำคัญมากเร่งด่วนทำก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็จะทำให้ชีวิตเราเป็นระบบขึ้นแล้วถ้าเราใช้ชีวิตแบบเนี้ยไม่จำเป็นแต่เรื่องงานนะเรื่องของการใช้ชีวิตก็ถือว่าสำคัญค่ะอย่างเช่นถ้าวันนี้ไม่ไปจ่ายค่าเทอมลูกอ่ะ
ใช่ใช่ เออ
เขาจะไม่ให้เรียนแล้วนะ ก็
<laughs>
เงินก็ไม่ค่อยมีแต่ยังไงต้องไปจ่ายก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
นะลุงเนาะ
อ่า ดีครับดีอย่างเช่นระบบการเงินเงี้ยเราจะต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ถูกต้องนะว่าส่วนไหนที่จำเป็นและจะต้องเสียไปเพื่อการใช้จ่ายตรงนี้แน่ๆส่วนไหนที่เผื่อเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินหรือส่วนไหนที่พอที่จะเอาไป ใช้กับส่วนตัวเพื่อความบันเทิงเพื่อความสุขกับตัวเองบ้างถ้าเราแบ่งเงินอย่างนี้เนี่ยนะครับจัดลำดับอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรา ไม่ประมาทกับการใช้เงินครับ
คือทุกถ้าเป็นเรื่องงานก็ถือว่าดีแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ต้องจัดลำดับนะคะเพราะว่าบางทีเรื่องราวมันอาจจะเยอะเรามีครอบครัวเรามีลูกนะลุงเนาะ มีต้องสอนเด็กอะลุง
ใช่
มีต้องไปหาหมอ
อืมเห็นไหม
<chuckles> นะคะเพราะฉะนั้นในการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตเนี่ยจะทำให้ในทุกวันนะจะทำให้เราก้าวแซงคนอื่นไปได้นะคะ ลุงบางอย่างนะคะ มันต้อง toxic บางทีมันเป็นเรื่องที่มันเป็นพิษนะคะแล้วยิ
อืมอืมอืม่
งโตขึ้นอ่ะ บางทีเราก็ต้องหัดปฏิเสธหรือไม่ เอาชีวิตตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่อยากกินลุงไม่อยากกิน
อืม เออ
ไม่อยากไป ไม่อยากให้ยืมเงิน
อืม
อย่างเงี้ยพูดได้นะคะลุงพูดแบบมีวุฒิภาวะเนาะ
ใช่ แล้วอันนี้คือลุงไม่แน่ใจว่าเป็นมาตั้งแต่สมัยไหนแต่ลุงว่านานมากแล้วกับการที่คนไทยไม่ค่อยปฏิเสธ นะครับเกรงใจเขาทั้งที่เงินก็เงินตัวเองเกรงใจเขาทั้งที่เราก็ไม่อยากจะไปกับตรงนี้แต่เกรงใจก็ไปหมดแล้วในที่สุดผลเสียสุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการปฏิเสธอย่างที่น้องทีบอกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ถ้าเรารู้จักปฏิเสธไอ้สิ่งที่เราคิดแล้วอะว่าอันนี้มันไม่เหมาะกับเราปฏิเสธเลยครับผม
ปฏิเสธแบบสุภาพนะลุงเนาะบางทีในเรื่องของการยืมเงินถ้าเรามีพอแล้วรู้สึกว่าเขาก็เดือดร้อนจริงๆอย่างเงี้ยเราไม่ลำบากเราก็ให้ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่ากูให้ไปแล้วก็
ครับผม
เขาก็ไม่ได้ รักษาคำพูดเท่าไหร่แล้วเราก็จะลำบากเรามีเรื่องต้องใช้จ่าย ปฏิเสธเถอะค่ะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะลุงเนาะ
อืมถูกครับ
อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ที่พยายามทำอยู่นะคะลุงในเรื่องของการ ดูเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กดู ซีรีส์
อืม
ดูข่าวที่ติดข่าวว่า <chuckles> ใช้เวลาเยอะมากกับการดูข่าวนู่นนี่นั่นสถานการณ์
ว้าว
บ้านเมืองแทนที่จะไป ทำอย่างอื่นดูทีวีดูอะไรอย่างเงี้ยลุงคือบางทีอะค่ะมันลดลงอะมันต้องลดลงนะเราต้องดูว่าวันหนึ่งเราดูกี่ชั่วโมงโซเชียลเนี่ย
เออ
เราเข้าไปในนั้นเราบอกว่า75นาที15นาทีมันมีจริงไหมลุง มันครึ่งชั่วโมงไหมมัน 45นาทีไหม
<laughs> เห็นไหมล่ะ
ลดลงมาบ้างชีวิตจะดีขึ้นใช่ไหมคะลุง
ใช่ครับคืออย่างกรณีลุงเหมือนน้องที่ตรงนี้จริงๆคือบางทีเนี่ย คือลุงอาจจะไม่มีภาระอะไรมากแล้วเนอะแต่ถึงไม่มีภาระถ้าเราลุงจะดูไอ้นู่นไอ้นี่เพื่อความบันเทิงหรือดูข่าวอะไรของตัวเองเนี่ยลุงก็ต้องดูเวลาว่าเวลาไหนที่เรา ที่เราว่างหรือเราไม่ไปทัชกับ ส่วนรวมของครอบครัวลุงสามารถทำได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่เราจะต้องหยุดไว้ก่อนหยุดดูหนังดูทีวีดูอะไรไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือมันทำได้แหละลุงแต่มันก็ต้องเป๊ะๆตามที่เราวางแผนไว้เนาะอย่างเช่นอะ
อืม
ที่เป็นคนที่เป๊ะมากนะคะกับเรื่องของการวางแผนแล้วก็ค่อนข้างสติ๊กกับเวลาคือ
อืม เออเหมือนกัน
ถ้ามัน เกินไปทีก็รู้สึกว่ามันเครียดนะถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เราวางไทม์ไลน์ไว้การวางแผนล่วงหน้า
ครับ
มันทำได้ในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นเช้ามาเนี่ยตื่นมาเนี่ยก่อนที่จะลุกมาอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะต้องคิดว่าวันนี้อ่ะเรามีจัดรายการวิทยุเนาะเรามีงานอะไรที่มันเร่งด่วนต้องทำก่อนเนาะ
เออ
เราจะต้องไปซื้ออะไรให้ครอบครัวไหมเราอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา
อืม
happy ในการใช้ชีวิตเนาะแล้วทุกอย่างที่เราวางไว้อะมันก็สำเร็จไม่รู้ ดีไหมคะวางแผนวันต่อวัน
ถูกไอ้อันนี้ครับ อย่างลุงเนี่ยเช้ามาจะตื่นกี่โมงโดยปกตินะแล้วก็สักประมาณ9 โมงก็เริ่มจะเข้าครัวทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆจนถึงจะเที่ยงแต่พอถ้าบอกว่าจะจัดรายการวิทยุหรือจะทำอะไรปุ๊บเนี่ยลุงจะต้องเฮ้ยต้องเร็วกว่าเดิมต้องเตรียมนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวจัดเสร็จจะต้องไปทำอะไรต่อเพราะฉะนั้นนี่คือการวางแผนทั้งสิ้นนะครับถ้าบอกว่าเรามีการวางแผนที่ดีและเรามองเห็นภาพข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จได้กับทุกเรื่องครับ
คือควรจะวางแผนในแต่ละวันนะคะคือบางทีเราอาจจะพูดว่า วางแผนระยะยาวไป
อืม
อีก 4-5เดือนทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องยาวมาก เออ
ก็ทำวันนี้ให้มันเสร็จตามที่เราวางไว้ในแต่ละวันอ่ะมันก็ไปถึงได้นะลุงไม่ยากเนาะลุงคราวนี้ลุงเวลาที่งานเข้ามาเยอะๆนอกจากจัดลำดับความสำคัญแล้วอะสำหรับทีแล้วกัน
ใช่ อืม
ที่จะทำงานที่ยากก่อนนะเพราะที่จะทำเรื่องที่ทีรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสก่อนแล้วที่รู้สึกว่าถ้าทีผ่าน
อืม
เรื่องนี้ไปได้ไม่เฉพาะเรื่องงานหรอกทุกเรื่องลุงเรื่องยากๆที่เราแบบ
มัน
ไม่อยากเจออะไรไม่อยากทำแบบมันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยกล้าที่จะเผชิญกับมันไปก่อนเพื่อที่จะให้มันโล่งอ่ะลุงง่ายๆ
เออ ครับ เออ
ถ้าโล่งผ่านเรื่องนี้ไปได้อ่ะเรื่องอื่นสบายมาก
เรื่องอื่นก็หมูละ
ชิลเราต้องพยายามโฟกัสแล้วทำในสิ่งที่มันยากๆก่อนแต่บางคนมันมีนะคะลุงอันนี้ยากยังไม่ทำเก็บไว้ก่อนทำที่มันง่ายๆก่อน แต่สุดท้ายมันก็ต้องทำไหมลุง
ต้องทำและที่สำคัญก็คือไอ้เก็บเรื่องยากไว้ทีหลังเนี่ยมันทำยากหนักกว่าอีกแล้วก็มันทำให้เรา บั่นทอนกำลังใจเราที่จะทำด้วยนะแต่ถ้าทำเรื่องยากๆก่อนแล้วทำได้อย่างที่น้องทีว่าเนี่ยไอ้เรื่องอื่นมันก็หมู่ละเราก็ทำได้เร็วขึ้นแล้วเรารู้สึกบางทีเราจะ มีเวลาว่างมากกว่าการที่ทำงานง่ายก่อนอีกครับ
อีกหนึ่งสิ่งนะคะคุณผู้ฟังที่เราจะสามารถ พัฒนาตัวเองได้ก็คือ บางทีเราอาจจะต้องเปิดโลกให้มันกว้างลุงหมายถึงว่า
อืม
ดูว่าสมัยนี้อาจจะหาคนอ่านหนังสือน้อยนะลุงแต่ว่ามันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่จะทำให้เรารู้เร็วกว่าคนอื่นอย่างเช่นมันมีนักวิเคราะห์เรื่องการลงทุนกับการซื้อทองลุงมันมี
อืม ครับ
เทรนด์ มีเกี่ยวกับ ราคาน้ำมันมีเกี่ยวกับ
อืม
เศรษฐกิจ หรือเรื่องของการพยากรณ์อากาศลุงซึ่งเราบอกว่าหนาวกี่โมงเนี่ยหนาวกี่โมงเนี่ย
เออ <chuckles>
มันต้องเปิดโลกนะลุงถ้าอยากที่จะแซงหน้าคนอื่นอ่ะ
เออ
มันต้องหาความรู้เพิ่มเติมลุง
ถูกต้อง
ซึ่งมันมีผลกับชีวิตเราอ่ะ
คือ ก่อนเนี้ยใช่แต่ก่อนเนี้ยเราอ่านหนังสือเนอะแต่เดี๋ยวนี้เรามีอะไรให้เขามาอ่านให้เราฟังอย่างเช่นเปิดวิทยุฟังดูทีวีหรือว่าแม้กระทั่ง เปิดใน iPad เห็นใน YouTube อะลุงอะเป็นคนที่ว่างพอสมควรเนาะ แต่ว่าระหว่างทำงานลุงก็จะเปิดวิทยุฟังรายการนู่นนี่นั้นไม่ใช่รายการเดียวนะฟังหลายๆรายการเลย เรื่องรถก็ฟังเรื่อง การเมืองก็ฟังเรื่องอะไรล่ะครับฟังเยอะแยะไปหมดอะไรไม่รู้เราก็บอกเอออันนี้ไม่เคยรู้เลยว่ะ เออดีจังเลยเราได้รู้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตเราทั้งนั้นล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจ
ครับ
สังคม
อืม
เทคโนโลยีนะลุงเนาะคือถ้าเรา
ครับ
จะใช้ชีวิตไปข้างหน้าทุกวันเนี่ยเขาพูดถึง AI อะ มาช่วยในการทำงานทำอะไรยังไงบ้างเราก็ต้องเปิดโลกนะคะเราอาจจะหยิบมาใช้ในการพัฒนางานเราได้บ้างถ้าเราอยากจะแซงหน้าคนอื่นคือเราจะให้โลกอะมันหมุนไปเรื่อยๆแล้วเราหยุดอยู่นิ่งๆอะ
เออ
มันไม่ได้ไงลุงมันก็พยายามเดินไปนี่แหละ
ใช่
ต่อแตะต่อแตะไปเนาะไม่ว่าจะเป็นสงครามถูกไหมคะลุงสงครามมีผลต่อเงินเฟ้อ
<chuckles> ถูกต้องครับ
มีผลต่อ
เออ
ราคาทองมีผลต่อราคาน้ำมันมันกระทบไหมคะมัน่ก็กระทบเรานะลุงเนาะ
ใช ใช่ใช่อย่างเช่นเงินเรื่องทองเงี้ยนิดหนึ่งอย่างเช่นหรือว่าน้องทีก็ชอบทองนะลุงรู้อยู่หรือว่าน้องทีซื้อทองสัก2 บาทเมื่อตอนสัก2 ปีหรือ3 ปีที่แล้วอาจจะแค่บาทละ20,000เนาะทุกวันนี้มัน40,000กว่าบาท อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รับรู้โอ้ ทองมันขึ้นนะเราจะถ้าเราจำเป็นต้องขายเราจะขายไงให้ได้กำไรแล้วก็ฟังรายการต่างๆเหล่านี้มันก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เป็นประดับสมองด้วยครับผม
คือถ้าพูดถึงทองน่ะที่จะบอกลุงว่าปีที่แล้วพฤศจิกายนที่ซื้อทอง2 บาทลุงนี่พยากรณ์ไหมที่ซื้อในราคา 35,000 บาทลุง
อืม เห็นไหม
ณวันนี้ธันวาคม เลย 45,000 มาแล้วลุง
ใช่จะ 47,000แล้ว
44,000 45,000 เห็นไหมคะ
อืม
คืออันเนี้ยค่ะถ้าเราอยากจะแซงหน้าคนอื่นเราอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากแบบมีเงินมากกว่าคนอื่นแต่เราทำงานประจำอย่างเดียวอะลุง ไม่คิดจะทำอย่างอื่นอะมันจะทำยังไงอะมันต้องถูกหวยเหรอลุงหมายถึงว่า
เออ
<laughs> เราก็ไม่รู้ไงเราก็ต้องอาจจะต้องทำงานหนักเราอาจจะต้องรับอาชีพเสริมเราอาจจะต้องขายของ
<laughs>
เราอาจจะต้องทำอะไรก็ได้ค่ะที่มันพัฒนาตัวเองนะแล้วสุดท้ายลุงถ้าเราทำทุกอย่างละบางเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตอะ
เออ ครับ
ช่วยดูปฏิทินหน่อยถ้าที่ทำงานอะ อุ๊ยอันนี้ก็ต้องไปนี่นะอันนี้ก็ต้องไปกับเพื่อนอันนี้ก็ต้องไปเที่ยวนะอันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวเนี้ย
เออ
อะไรที่มันลดได้อ่ะ ยกเลิกอะไรที่ไม่จำเป็นได้แล้วทำให้เราเสียเงินเสียทองยกเลิกไปเหอะลุงเนาะถ้ามันดีกับชีวิต
เออ มันดีกับชีวิตมันไม่ทำให้เราจะต้องเสียเงินเสียทองทำให้เวลาของเรามีเพิ่มขึ้นเราอาจจะไปเรียนรู้ไปมีเวลาว่างพอไปเรียนคอร์สนี้นิดนึงไหมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของตัวเองให้เพื่ออีกหน่อยเรามีโอกาสทำอาชีพตรงนี้เล็กๆน้อยๆมันเป็นเงินเป็นทองได้หมดครับผม
หรือบางคนสำหรับคนที่ทำงานหนักอะ ยกเลิกการไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ต้องเข้าสังคมทุกสังคมก็ได้นะ หมายถึงว่า
เออ
ไปบ้างเขาถ้าไม่ต้องไปเนี่ยนอนไปครึ่งวันมันก็ชาร์จแบตตัวเองอย่างที่เนี่ยว่าไม่สะดวกที่นอนเลยลุง
เออ
แทนที่จะไป นอนเท่านั้นค่ะลุงกินแล้วก็นอนอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
คือพอเรานอนกินอิ่มนอนหลับสมองเราก็จะไบรท์เนาะ
ทำให้เราแบบ ให้เรารู้สึกเออ มันชาร์จแบตแล้วก็เดียวกันบางทีก็ยังตกเย็นก็มีออกกำลังกายบ้างมันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วมันก็มีความสุขนะในกลุ่มเพื่อนย่อยๆในการออกกำลังกายก็ยังมีก็ได้ความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอีกด้วยครับผม
ค่ะก็เป็นนิสัยที่อยากจะให้ทำทุกวันนะคะลองเช็คตัวเองดูจริงๆทีมีทุกข้อเลยนะลุงทีมีทุกข้อในนี้เลย
เออ ดีมากดีมาก
<laughs> แล้ว มันอาจจะมีที่ดีบ้างแล้วมีที่ไม่ดีบ้างอะค่ะแต่ถ้าเราปรับแล้วพยายามทำที่ว่าแซงหน้าคนที่เขาไม่ทำอะไรเลยได้แน่นอนอยากจะเป็นพื้นฐานที่ดีให้คุณผู้ฟังใช้ชีวิตในปี
ครับ
2569 นะลุง แบบที่ไปแบบก้าวกระโดดประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นนะคะลุงให้กำลังใจหน่อยลุงส่งท้ายปีนี้
ครับ ก็ นะครับ ให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็จะขึ้นปีใหม่ถ้าใครที่คิดอยากจะทำอะไร นะครับก็ขอให้ตั้งใจจริงวางแผนให้ดี 7-8 ข้อตรงนี้ลองเอาไปปรับใช้ระหว่างลุงยุ้ยกับน้องทีที่ได้นำเสนอให้ฟังนะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับลุงก็คือ Merry Christmas นะครับขอให้มีความสุขครับผม
ก็เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้นะคะ Merry Christmas อย่างที่ลุงบอกก็อยากให้ใช้ชีวิตดื่มด่ำกับบรรยากาศปลายปีแบบนี้หรือต้อนรับปีใหม่แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่ค่ะปี 2568 นะคะทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล